มาสวัสดีนะครับทุกท่านตอนนี้ผมก็จะทำการ ก่ออิฐรอบบ้านนะครับทำเป็นแบบเลย เราจะไม่ตีแบบนะครับเราจะใช้อิฐ ในการก่อนะครับก่อ เป็นแนวยาวแล้วเราก็จะเทปูนนะครับ ระหว่างก่อเนี่ยนะครับเราก็จะเจาะ ลงไปแล้วก็ใส่เหล็กนะครับ ใส่เหล็กระหว่างช่อง2ก้อน1แท่ง2ก้อน1เส้นนะประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะมา ทำการ ก่อนะครับช่วยๆกันก่อของลงแล้วอันนี้ทำอันนี้รอ ก่อนทำการเทพื้นนะครับ ก่ออิฐก่อน ตักอิฐนะ ตักปูน งานเราก็พอมีเรื่อยๆทุกวี่ทุกวัน ทำงานในเมือง งานเยอะแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับมันมีเจ้าของบ้านเขาอยู่มีอะไรอยู่มันก็ถ่ายไม่สะดวก นะมันไม่เหมือนเรา อยู่บ้านเราเนี่ยเราถ่ายคลิปสะดวก อยู่ในเมืองมันเป็นในหมู่บ้านเป็นอะไรแล้วก็งานมัน ยังไงอะพื้นที่มันคับแคบด้วย งานเร่งด้วยมัวแต่ถ่ายคลิปก็ งานก็ไม่เสร็จ ก็เลย ไม่ค่อยได้อัปเดตนะครับงานในเมืองจริงทำงานในเมืองนี่ก็เป็นอาทิตย์เลยนะ นี่ครับ ใช้แขนเดียวไปก่อน เผื่อไว้ประมาณสักเส้นนึงนะครับไว้ฉาบ เรารับทุกอย่างก่อฉาบ โครงหลังคา งานไฟฟ้างานฝ้า เอาทุกรูปแบบนะครับ
เป็นยังตก
เห็นเคยนั่นบ่แม่นสาย
เป็นย้อนยังตกเตียงตึมเลย
กิ่งไปมาเนาะ กิ่งไปมาตกเตียงตึง บ่เคยฟังวะ
ฟังแล้วมึงมีเด้
บ่
อ้าว
หมอร้องหมอรำ 14 กุมภา วันวาเลนไทน์
เราจะกินจ้างหมอลำโอ้จ้างมาเล่หมอลำวันเนาะ
เร่งงานเร่งงาน งานอีกตั้งหลายที่โอ้ย เร่งงานหางาน หางานหาเงินไว้ไปเที่ยวสงกรานต์ สงกรานต์เพิ่นจะเที่ยวด้วยนะ สงกรานต์เพิ่นจะเลาะ นี่มีแก่มี ขวดเขียวเด้อขวดเขียวเด้อ เออ
เฮ้ยเจ้าข้าวหอมมา
อุ้ย แสดงว่าข้อขนาดเนาะ เส้งตะโลเองเป็นตานาย
ว่าก็ที่นี่ก่อนบ่
ไปเฮ็ดธุระก่อน ดิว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  ดิวดิว ดิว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  ดิวดิวดิว โอ้ยตะปูเฮ้ย มาหักกันนะ แต่ดำหนะฮะ มาปี แต่เอา เอ๊ะไม่ลูกศิษย์โอ้ได้ประโยชน์นะไม่ลูกศิษย์ ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง โอ้ย กระโดดขึ้นบนเวที อ้ายผู้ดีผู้สาวลำซิง โดดซิงซิง อันนี้ครับ ตอนนี้ก็ก่อได้รอบนี้แล้วนะฮะ ได้หลายจุดอยู่ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ตอนนี้ก็ก่อเสร็จแล้ว